Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
เรามาปิดท้ายที่ชุดนี้เลยนะครับ ที่ยำห้าไข่นะ
한 건 너 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เป็น
ตอนนี้เป็นยำสามไข่แล้วค่ะพี่หนุ่ม
ยำสามไข่แล้วนะ
รายการใหญ่ๆลงไปหมดแล้วค่ะด้านหน้า
นี่เดี๋ยวให้ดูรายการใหญ่ๆหน้าร้านนะ
ไข่แมงดาไข่ปลาหมึก
อันนี้กำลังรอเช็คแล้วก็จ่าย
น้องวัดสวัสดีครับน้องวัดสวัสดีครับ
<laughs> กำลังแยกสมองทำงานอยู่เดี๋ยวนางหาของสามไข่อยู่นี่เธอ
นี่ นี่เป็นยำสามไข่นะครับนี่
สามไข่อยู่นี่
ตอนนี้ก็จะถ่ายให้ดูแต่เมนูอาหารนะ
สามแล้วนะ อ่ะสองแล้วค่ะ
บรรยากาศรอบๆคงไม่ได้ดูแล้วนะครับ
ขออันนี้ สองไข่ไข่
นี่เดี๋ยวให้ดู
ต่อไป
แมงดาไข่
วัตถุดิบ
อะไรคะ
ปลาหมึก
ก่อนนะครับ
แมงดาหมึกหนึ่ง
ไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่แดงเค็มหมายเลขหนึ่ง
แมงดากับหมึก น่าเห็นใจนะคะ
เนื่องจากประเทศไทยออกกฎหมายใหม่มานะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะถ่ายให้ดูแต่อาหารนะครับ ตอนนี้
แล้วก็
แม่ค้าสวยๆนะ
ผู้ดำเนินรายการนะคะในช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลก็คือดิฉันเองค่ะ
ปูหมึกสอง
รอบนี้ครับแต่ว่ารอผมเรียก
กับพี่หนุ่ม
ทำเรียบร้อยแล้ว
สองคนต่อไปนี้จะได้เห็นกันแค่สองคนนะ
จ้ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ในร้านก็ได้อยู่นี่
เหลือแค่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อนุญาตอยู่นะ
ปูกับปลา
อนุญาตค่ะ
แมงดาปลาหมึก อันนี้ทำตามน้าเลยใช่ปะ
เออ
อืม
โอเค
แล้วก็แมงดากับแดงเค็มหนึ่ง
แมงดากับแดงเค็มนี่นะ ตักกันแบบจุกๆไปเลยนะครับ
ร้านต่อไปแมงดาปลาหมึกเรียบร้อยครับหมายเลขหนึ่งครบครับ หมายเลขสอง พี่ลองอ่ะ
ดาวแดง
อันนี้หนึ่ง
นะ
อันนี้ ปลาแมงดาหมึก10
อันนี้หนึ่ง
กล่อง
ปลาแมงดาหมึก10 กล่อง
อันนี้หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่งครับ แมงดาแดงเค็ม
พรุ่งนี้ก็จะหยุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
หยุดแล้วนะครับพรุ่งนี้นะ
หยุด หยุดไม่รู้จะได้หยุดหรือเปล่า
ปูปลาหมึกแดง
MV วันไหน MV อ่ะ
เตรียมของ
ปูปลาหมึก
MV วันไหน MV อ่ะ
วันที่2 พี่แต่เรื่องเวลาเดี๋ยว
แล้วก็แซลมอน หนึ่ง
มันต้องดูด้วยแดดลมฝนอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะ
แชทบอกพี่หน่อยได้ไหม แชทบอกพี่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะกระซิบบอกเพราะว่าพวกหนูต้อง ไปกินข้าวต้องบีฟกันก่อน
แล้วก็หอยแครง
อ๋อ
ต้องเอาคนไปบีฟก่อนใช่ ปวดหัวพี่ยิ่งใกล้วันยิ่งปวดหัว
หมายเลขสาม ยกห้าไข่สี่
นี่นะเดี๋ยวมาดูยำสามไข่นะ
สาม
อันนี้10 ชุดเลยนะ
สี่
10 ชุดหมึกอะไรนะน้าตุ๊กหมึกแมงดา แดงเค็มเหรอคะ
ปลาแมงดาหมึก
ปลาแมงดาหมึก10 ชุด
ปลาแมงดาหมึกนะหมึกมาแล้วเหลือปลากับไข่แมงดา
หมายเลข4 5ไข่2ชุด 1 2
นะตอนนี้ก็ดูแต่อาหารไปก่อนนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศรอบๆคงไม่มีให้ดูแล้วนะครับ
หาก FC ท่านใดอยากเห็นบรรยากาศ
หมายเลข 5
<laughs> มาหน้าร้าน
รอบๆแล้วก็ด้านหลังนะคะมาสัมผัสได้ด้วยตัวคุณนะคะอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นนะคะแล้วก็อย่าแค่ฟังนะคะต้องมาสัมผัสเอง
หมายเลข6
นี่ต้องมาสัมผัสเองนะครับ
จะรอแบบอ้าวไม่รอแล้ว
นะ ใช่หมดเลย
<laughs> รอเหมือนเดิมครับ
นี่อย่างหนึ่งอย่างละหนึ่ง
นี่นะ
หมายเลข7 5ไข่2
สามไข่ตักกันแบบ จุกๆเลยนะ
หมายเลข1หมายเลข2ร้านมะพร้าวครับได้แล้วจ้าหมดแล้วค่ะ1พี่เนย มาเลยค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะมาตั้งแต่กี่โมงคะ
แล้วก็ไข่ปูไข่ปลาหมึก ปูปลาหมึกหมายเลข7หมายเลข7
แม่ไปส่งเอง
อ่ะพี่เนย มาแล้ว
1 2 3 4 5 6 7
หมายเลข 7 หมายเลข ขอ5ไข่1
ปิดลง8 9 10
ครบนะ
5ไข่1 นะ
5 ไข่ขาด1จ้ะจ้ะ
ป้าย
อันนี้ใส่ได้เลยค่ะอันนี้ใส่ได้เลยค่ะ
นี่นะ
อันนี้หมายเลข8 5ไข่1อันนี้บินใหม่แล้วเหรอนะ ใช่ปะ
ยัง
รอบใหม่ยังหรือว่า
นี่เป็นยำ5ไข่200 บาทนะครับ สัมภาษณ์หน่อยฝนมาตั้งแต่กี่โมง
อะไรนะคะ
กระดาษไม่ให้
ร้านมะพร้าวขอโทษนะคะคิวที่1มาตั้งแต่กี่โมงคะ
โอ้โห นั่งร้องแต่บ่าย 2 โมงเลยค่ะ
บ่าย 2 โมง
อันนี้รับค่าในหน้าไปเท่าไหร่มาฮะสัมภาษณ์หน่อยสิ
ไม่ได้รับเลยค่ะหลานมาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่ารถจอดแล้ววิ่ง
ม่อนบวกกุ้ง
แสดงว่ารถจอดปุ๊บวิ่งก่อนเลย
เห็นเจ๊มาเอาโต๊ะมาตั้งไว้ตั้งแต่บ่าย 2 โมงเลยค่ะ อยู่ไกล
พี่สมชายขอฝา1,200 หน่อยครับ
อยู่ไกลมากนะ
พี่มีอย่างนี้นี่
มีปะ
นี่เดี๋ยวมาดูแซลมอนนะ
อันใหญ่อันกลาง ได้แล้วได้แล้ว นั่นแหละ
ม่อนกุ้งจากพี่หนุ่ม
ม่อนกุ้งนะแบบนี้เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
บัตรคิวแม่
ทำตามเขาสั่งมา
มา นั่นละ อันนี้ของเขาเหมือนกัน
มาค่ะอันนี้รอบใหม่แล้ว
พี่เนครับหมายเลข8 5ไข่กับยก5ไข่กับแซลมอน
กุ้งสดแซลมอนเมื่อกี้เป็นยำตามใบสั่งนะ
ใช่
หมายเลข
ปวดหัวเพราะอะไรรู้ไหมพี่หนุ่ม
9อย่างเดียว
เพราะว่าทุกๆเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะ
อันนี
ปิดได้เลยค้รับ
เป็นความรู้ด้วยเนาะ เรากินกาแฟทุกเช้าอย่างเงี้ย
ไม่ปิดอันนี้ให้หนูก่อนนะ
อือฮึ
พี่ แล้ววันเนี้ยว่าจะไม่กิน
หมายเลข9
อืม
พอไม่กินปุ๊บก็แบบมันท้องไส้ไง พอ
อ่า
ไม่กินเสร็จปุ๊บคราวนี้มันกลายเป็นปวดหัวทั้งวันเลย
ลา
ก็เลยน้าเลยบอกว่าต้องค่อยๆลด
เอาจริงกินกาแฟมันลดอะไรไม่ได้
จะลดเลยหยุดเลยไม่ได้
ติดเหรอน้องฝนติดเหรอ
พี่ครับท้ายรถอันนี้หลีกนิดนึงนะไปตามหมายเลขที่หนูเรียกนะคะไม่ออกกันนะ
สงสารจังเลย ตอน นี้พี่หนุ่มเปียกหมดแล้ว
คนละเจ้าแม่
นี่ขึ้นยำยกรถนะ
ฝนมา ฝนไหนล่ะ โอ้โห อ้าว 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 ไม่มีเวลาเล่นแล้ว
ฝนมาอีกแล้วนะครับ
โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มันส่งท้ายวันหยุดเรา
ฝั่งนู้นเลยค่ะพี่
หยุดกี่วันครับน้องฝน
ขอ ฉ่ำๆไปเลยค่ะสัปดาห์นี้หยุด3วันนะคะ
หยุดกี่วันเอ่ย ก็จะเป็นอังคารพุธพฤหัส
พุธพฤหัสเจอกันวันศุกร์
ศุกร์
ปูม้ายังไม่มานี่
เสาร์
เจอกันศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ปูม้ามาหนึ่ง
อาทิตย์จันทร์นะครับ
ปูม้าเดี่ยว
ไม่อันเนี้ย
จ้ะ ขาด
อันเก่าไม่มีปูม้านะ
ต่อไปยกรถปกติ6 14
หยอดน้ำตาลลงอีกน้อยหนึ่งแม่
3 4
เป็นยกรถนะครับ
5 6 1 2 3 4 5 6
ชุดนี้จะ400 บาทนะ
4แล้วก็อีก5 1 2 3 4
ตามด้วยหอยแครงนะปูม้าหอยแครง
อยู่กับพี่หนิพี่ 5
กุ้งสด
ปูม้าหอยแครงกุ้ง
หมายเลข15 5ไข่ขาด1ครับ
หนูเรามีอะไรอยากจะทำเยอะแยะเลย FC พี่หนุ่ม
14ของเขาหมดหมายเลข
อยากจะบอกให้ทราบนะคะ
13หมดเลย
แต่คือแบบ หนูมีแรงเท่านี้ค่ะ
5 ไข่ขาด 1ครับ
<laughs> จะได้ดูไม่เบื่อกันบางทีก็มีแต่แบบเดิมๆ
นะบินใหม่ลงมาแล้วใช่ปะ
อ่าฮะ
จะ
ยังอยู่นี่อยู่เลย
แซลมอนมีตรงนี้แซลมอน1 2 3แซลมอน4ยกรถ1ครับ หมายเลข14หมายเลข15ครับหมายเลข13หมายเลข14หมายเลข15
นี่แน่ น้ำตาลน้อยหนึ่ง
1 2 3ล้านยัง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อยู่กับแม่ครับ3
ตามด้วยไข่ปลาหมึกนะเหมือนเดิมนะยกรถ400 บาทนะครับ
13 14 15ของพี่เท่าไหร่คะ พี่เน ปลาร้าขวดใหญ่6 ขวดครับ
เดี๋ยว FC จะงงนะวันนี้เห็นพี่หนุ่มถ่ายแล้วแปลกๆนะ
นะ
อืม
ปลาร้าขวดใหญ่6 ขวดครับ
คงจะเป็นทุกร้านละค่ะคราวนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลย
เออ
เพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะคะ
นี่ เจนพี่หนุ่มถ่ายแปลกๆนะไม่แปลกนะครับเราทำตามกฎนะ
ใช่ไหมแม่ มันจะเช็คจากวันที่รันขึ้นใหม่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ นี่เป็นยำห้าไข่นะจุกๆเหมือนเดิมนะครับ ตายแล้วถ้าเอาจากคลิปแรกพี่เป็นพันคลิปอะ
เล็กหมดนะแม่
หืม
เป็นพันคลิปอะต้องไปนั่งเบอร์ <laughs> นี่นะอันนี้ยกรถนะครับ
หมายเลข15ของใครครับ 0957753386 ครับ รอน้ำยำ
Facebook ก็ไม่ได้นะ Facebook อะ
จริงเหรอ
จริง ถ่ายติดคนอื่นไม่ได้
อ้าวแล้วถ้าคนอื่นเขายินยอมล่ะเพคะ
อย่างนั้นได้
เอ้าแล้วคุณจะเช็คได้ยังไงล่ะที่รัก
<laughs>
โอ้ my goodness
พี่ไลแมนครับ ขอปลาร้าอันหนึ่ง ขวดใหญ่ครับเผ็ด
ถึงอะถ้าอย่างเงี้ยน่าจะมีเหตุมีผลหน่อยเนาะว่าเหตุเพราะอันใดเนาะเพราะอะไรเนาะรู้ว่าละเมิดอยู่แต่บาง
ใช่ใช่
กิจกรรมบางกิจกรรมมันก็ต้อง
อารมณ์มารวยเนาะ
อืม
ยำยกรถ400นะครับ นะ จุกกันเหมือนเดิมแล้วก็จะตามด้วยแซลมอนนะ
งั้นหนูก็
14
โอ้ลมเย็นมากเลย
แม่ครับขอปลาร้าขวดเล็ก3 ขวดครับ
ไปดูด้านหน้านะครับ
ลมเย็นสิ เย็นไหม
ภาพสวยภาพสวย
เล็ง เล็งใส่กล้อง <chuckles>
นี่นะ
น้าสองคะหนูฝากปิดห้าไข่หน่อยนะ
เรียบร้อยตามด้วยแซลมอนนะดีๆนะ
14ค่ะ หมายเลข15ครับ หมายเลข15ใช่จ้า
น้าสองปิดเลย
400 บาทนะชุดนี้นะ
เปลี่ยนตู้มาใหม่ <laughs> กระจกแตก
ทำไมอันเก่าเป็นไง
เมื่อวานขายจนกระจกแตก
พี่หนุ่มขอโทษนะครับ
ไป
อ่ะ อันไหนนะ
อันนี้ของ
อุ๊ยทำไมหนักจัง
เคยชั่งกิโลไหมกล่องหนักกิโลไม่เคยเนาะ
เออไม่ช่างหรอกพี่
ก็แปลว่า
ไม่เกิน3 โล
3 โลได้ไหม
ใช่3 โล
สูสีนะ
จริง หนูก็แม่นอยู่นะเรื่องน้ำหนักเพราะหนูหยิบขนมจีนทุกวัน
นะครับน้าทำยกรถมาเท่าไหร่อะรอบเนี้ย
เข่งโลเข่ง2 โลอะไรพวกเนี้ย
อันนั้นแปลกใช่ปะ อันนั้น
เรียบร้อย
อันนู้นน่ะ 2 3 4 5 6 7 8น้าทำเพิ่มหนึ่ง
ไม่เอาแซลมอน
ไข่หมึก
พี่โอค่ะ
เนี่ยลูกค้าไม่เอาแซลมอน
ตามด้วย 5 ไข่นะครับ
ว้าว
ปลาร้านะพี่
นี่นะ
ปลาร้าแม่ครับขอปลาร้าพริกน้อยๆหน่อยค่ะ นี่ของพี่โอนะ แปลกๆหมายเลขที่เท่าไหร่ครับ
เอ้าไม่เอาแซลมอน sorry
ไม่เอาแซลมอน
น้าจ๋าแปลกๆหมายเลขที่เท่าไหร่ยกรถ
พี่วัดอันนี้ไม่เอาแซลมอน28ไม่เอาแซลมอนอันนี้อะไรคะปกติ
ปกติ
แล้วอันที่อยู่หน้าบ้านปกติไหมน่ะ
ไม่ปกติค่ะดูจากการใส่เสื้อผ้า
งงมาก ฉันกลัวมากเลย เราคบกันแรกๆทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้
อ้าว
ชุดแดงในตำนานไง
ชุดแดงในตำนานเหรอ
คิวต่อไปนะครับรอบนี้หมายเลข 16 ถึงหมายเลข 35นะครับ
เขาแต่ <laughs> งตัวหนูถามว่า เอ๊ะ ไอ เด็กกางเกงยีนสีแดงฉันมันหายไปไหนวะ
น้าหยิบอัน
เอาไปตัดเหรอ
ไม่ใช่นี่ไงกลายมาเป็นแบบนี้ไง
<laughs>
ความสุขของเขาใช
ของเขา
่ เขาทำแล้วมีความสุขก็เหมือนเรานั่นแหละ
เรียบร้อยนะ
โอเค
มาดูดาหมึกปูนะ ไข่แมงดาไข่ปู ไข่หมึกนะ3 ไข่นะ จุกจุกจุกเหมือนเดิม
พี่วัดฝากโอเค อันนี้อะไรคะเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
ยังไม่ได้ขอรอบนี้ครับตามคิวนะคะ
นะ
มีตรงนี้พี่ ปึ๊บ เขาไม่ได้ตัดเพราะว่าเขายุ่งวันนี้ยุ่ง
เขาไม่ตัดฝนก็ตัดเองสิ
ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
ไข่มีแต่ใหญ่
เสียดาย หนูแบบ ยังนึกถึงเลยรู้ไหมหนู อันนี้ถ้า FC ท่านนั้นยังรับชมทางช่องพี่หนุ่มอยู่นะ ต้องขอบคุณเขานะ
เขาว่าไง
ที่เขาบอกว่า เออ เขียงมันขึ้นรา เปลี่ยนหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อตั้งแต่คลิปแรกๆ
หนูไม่เคยลืมเลยนะ จริง
ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับ
ใช่ เขียงมันรีบไง เราคว้าเขียงอันเก่ามาด้วยรอบนั้นน่ะ ก็เลยอีกวันหนึ่งมา
FC เขาเห็นหมดนะ FC อ่ะ
ก็เลยเปลี่ยนเลยใช่ ยังจำได้อยู่
เขาดูกันจริงๆนะครับ
หนูก็อยากให้ดูจริงๆ เปลี่ยนมาเป็นกินจริงๆบ้างอะค่ะ
<laughs>
จะได้ไหมคะ
อ๋อก็มากินแล้วไงก็มีมานะ
Welcome
มีมาอยู่นะ
ไม่ก็แบบ คือดูของพี่หนุ่มอยู่ 2-3 พัน อย่างเงี้ย 12.8K อย่างเงี้ย เปลี่ยนจาก 12.8K ดูในช่องมาเป็น
อ่า
12.8K หน้าร้านบ้างเนี่ย โอ้โห
คือจะดีนะ
คือสีดีคักยังว่าอยู่
อันนี้5ไข่ใช่ไหมครับ
5ไข่ครับพี่
นี่มา
10 กล่องไป
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ชุดนี้เลยนะครับ พี่หนุ่มถ่ายก็ไม่มีความสุขนะแบบนี้นะ
<laughs>
<laughs>
เราจะทำยังไงล่ะ
มันไม่ใช่แนวพี่หนุ่มนะ
การนำเสนอ มันมากมายหลากหลายรูปแบบไง
<laughs>
อยากได้วิวบ้าง อยากให้ชมบรรยากาศรอบข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศ มันก็ไม่ได้อ่ะ
บางทีถ่ายแต่หน้าหนูกับไข่เนี่ย เดี๋ยวเขาหาว่าเป็น fake news อีก
ถ่ายหน้าฝนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหนู ถ้าเขาไม่เชื่อเดี๋ยวหนูขอเสียงลูกค้า ลูกค้าก็เฮ้วเองอะ
นี่
เมื่อกี้ก็ไปแล้วนะ 20 กล่อง
พริกขึ้นราคาอีกแล้ว
ไม่ โอ้ย ไม่ต้องพูด
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้พริกโลละ 150 หนูใช้กระสอบใหญ่ก็ช่าง ราคาส่งเหมือนเดิม 1,500 บาท
ใช่ไหมไม่ลดใช่ไหม
ใช่ ลูกค้าท่านใดไม่กินเผ็ดนี่หนูเลิฟมากเลยนะ
เนาะช่วงนี้เนาะ
แต่ถูกจะแพงก็ต้องยอมรับไปนี่คือความจริงค่ะที่รัก
ชุดนะ
ถ้าจะหนีของแพงต้องหนีไปอยู่ดาวอังคารนู่นนะ
เรามาปิดท้ายที่ชุดนี้เลยนะครับ ที่ยำห้าไข่นะ
จบจากคลิปนี้ก็พี่หนุ่มก็ไปถ่ายทะเลถ่ายรถให้คนดู <laughs> ถ้าจะถ่าย ไม่ให้ติดคนก็ อุ้ย พี่สมชาย ไข่กระเด็นน่ะ
ใครโดด
เดี๋ยววันนี้ให้น้องฝนปิดคลิปให้อีก
<coughs>
โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องฝนโรย ยาป๊อปอายก่อนนะ นี่
ถูกกฎหมายแล้วล่ะ พูดยังไงก็ได้
<laughs>
ไม่ใช่ประธานช้า
โอเคครับ น้องฝน
สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel และ สวยแซ่บซิ่งซูซ่า Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
วัดสวัสดีครับ
ไข่หมึกแกงเป็ดบวกม่อน
โอ้ยน่ารักเลยดูชุดหน่อยนี่ ไหนดูหน่อยไหนพี่ดูชุดหน่อย
เขาเรียกว่าชุดแดงในตำนาน
อ๋อโอเคครับ
จ๋า